เพราะบุญเป็นบ่อเกิด
แห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราเอง
จ้าบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราเอง จะทำได้เฉพาะตอนเป็น
มนุษย์
มนุษย์เท่านั้น เป็นเทวดาทำได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เห็นไหมจ๊ะ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดในการสร้างบารมีนี่ ไม่มากเลยโดยเฉพาะมนุษย์ในยุคนี้อายุขัยเฉลี่ย เจ็ดสิบห้าปีถ้าเกินกว่านั้นก็คืออายุยืนนี่นะถ้าน้อยกว่าเจ็ดสิบห้าก็
สั้น
สั้นไปนิด เห็นไหมจ๊ะ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดในการสร้างบุญกุศลเหลือเกิน มนุษย์เท่านั้นจึงจะสร้างบุญได้ บุญเป็นบ่อเกิด
แห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราเอง
จ้าบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราเองนะจ๊ะ ไม่ว่าเราจะมีอายุยืน มีผิวพรรณผ่องใส มีความสุขกายสุขใจมีกำลังกายกำลังใจมีความเฉลียวฉลาด มีมนุษย์สมบัติมีทรัพย์มากรวยนี่เนาะ ทิพยสมบัติแล้วก็นิพพานสมบัตินี่ก็ทั้ง บุญอย่างเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าไม่มีบุญนี่เนาะโอ้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ลำบาก คือจะไปอยู่ตำแหน่งไหนล้วนต้องมีบุญทั้งสิ้นเลยนะ เนี่ยบุญ เก่าใช้ไปก็หมดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้บุญใหม่ ต้องสร้างบุญใหม่กันทุกวัน เพราะบุญเก่าเนี่ยหมดกันไปทุกอนุวินาทีเลยทุกวันเลย ทุกวันเลยนะจ๊ะ เราคงได้ยินกันว่าหมดบุญใช่ไหมจ๊ะ หมดบุญก็ หมดลมหมดลมหายใจหมดลมหายใจก็หมดสิทธิ์ในการครอบครองชีวิตและทรัพย์สินทุกอย่างเลย